เปิดมาที่ร้านค้าอาวุธ องค์หญิงก็ถามพ่อค้าอาวุธ ฉันมาตามหานักผจญภัยท่านหนึ่งอยู่ค่ะ คนที่สามารถปราบสัตว์อสูรได้ด้วยตัวคนเดียวพอจะรู้จักบ้างไหมคะพ่อค้ามันก็ตอบแบบหน้ามึนๆว่าไม่รู้สิ ไม่เห็นจะเคยได้ยินเลย แล้วองค์หญิงก็เดินออกจากร้านมาพร้อมกับความผิดหวัง ภาพก็ตัดมาที่บ้านของพระเอก ระหว่างที่แก๊งพระเอกเนี่ยกำลังกินข้าวกันอย่างอร่อย ทุกคนก็ชมว่าอาหารมื้อนี้อร่อยมากลีดก็บอกฮิยะมาช่วยทำด้วยนะฮิยะก็บอกว่าถึงจะเสกได้ทุกจาน แต่รีดบอกว่าห้ามเสกเด็ดขาดเลย กูละสงสัยมาหลาย EP แล้ว คนเหี้ยอะไรทำอะไรก็ไม่ลืมตา <laughs> แต่ก็ได้แต่สงสัยอะนะ ลีดก็บอกว่าการทำข้าวให้แก๊งพระเอกเนี่ยลีดจะดูแลเอง ถ้าฮิยะอยากจะช่วยให้ไปซักผ้าหรือทำความสะอาดบ้านแทนแล้วกัน พวกแก๊งสี่สาวก็วันๆแล้ว พวกกูก็เท่ากับเกาะเขาแดกสินะ ตัดภาพมาที่สวนหน้าบ้าน บอสซัมก็กำลังขุดแปลงผักแล้วพึมพำว่าเรื่องการทำแปลงผักเนี่ยฉันไม่แพ้ใครหรอก แล้วไอ้กระต่ายก็แปลงร่างเป็นหมีควายชาแบช่วยบอสซัมขุดดิน ต่อมาที่โรงม้าบีเดลี่ก็กำลังดูแลพวกหมาอยู่ แต่แล้วก็มีเสียงโวยวายมาจากทางสวนผัก สวนฉัน จากนั้นแก๊งสาวๆก็วิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ปรากฏเป็นม้าอสูรสีน้ำเงินมีสี่ตาและมีเขาด้วยกำลังวิ่งเหยียบย่ำอยู่ในสวนผัก แต่แล้วจู่ๆมันก็วิ่งเข้าหาบิลาลี่กับเบลาโน เบลาโนก็ใช้บาเรียป้องกันเอาไว้ได้ บิเลลี่ก็หันไปเห็นหมีชาแบร์จึงรู้ได้ทันที เลยให้หมีชาแบร์เนี่ยแปลงร่างกลับเป็นกระต่ายเหมือนเดิม แล้วบิเลลี่ก็เอาบ่วงคล้องม้ามาเหวี่ยงใส่อสูรม้า อสูรม้าก็เข้าไปได้อย่างกับเตรียมการมาอย่างดี ไอ้เหี้ยมึงคลั่งจริงปะเนี่ย แล้วบิลาลี่ก็กระโดดขึ้นคร่อมอสูรม้าแล้วบอกใจเย็นนะใจเย็น แล้วอสูรม้าก็หยุดคลั่งลง ตัดภาพมาภายในเมืองพระเอกกับลีดก็กำลังนำอุปกรณ์มาขาย ระหว่างทางไปร้านลีดก็ออซอพระเอก เรากลับไปทำลูกกันเถอะค่ะลีดจะจัดให้ลืมหน้าเมียที่โลกเดิมเลย <laughs> ผู้กำกับกำบัดรอกูแล้วไอ้แอดเหี้ย พอถึงร้านอาวุธพระเอกก็นำเสื้อหนังที่ทำจากสลาแมนเดอร์มาขายให้กับพ่อค้าคนเดิม พ่อค้าก็บอกว่าดูแล้วมันเหมาะกับผู้หญิงดีนะ ถ้าเติมหินเข้าไปหน่อยเนี่ยคงจะสวยน่าดู และพ่อค้าก็นำหินเวทออกมาให้พระเอกดู พระเอกก็หยิบหินสีฟ้าขึ้นมา มันคือหินจรัสแสง พ่อค้าก็บอกว่ามันหายากมาก ราคามันก็เลยแพงมากด้วย ตัดมาภายนอกร้านท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ปรากฏวงเวทขนาดใหญ่ขึ้นที่ด้านบนฟ้าเหนือศีรษะขององค์หญิง และไอ้ผู้กล้าร่างกระทิงเถื่อนกับอีเจสะบึมกับโผล่ออกมาจากวงเวทนั้น ตัดกลับมาที่ร้านค้า พระเอกก็วิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นลีดก็ฟ้องว่าจู่ๆสัตว์ประหลาดนั่นก็โผล่ออกมาค่ะ พระเอกกับลีดก็เลยวิ่งไปตรงจุดนั้น ไอ้กระทิงเถื่อนก็ตรงมาหยุดอยู่ที่หน้าองค์หญิง พวกทหารคุ้มกันก็พากันมาปกป้ององค์หญิง แต่อีเจสะบึมก็ใช้เวทลมปัดพวกทหารออกไป ตัดมาที่พระเอกที่กำลังวิ่งอยู่ฮิยะก็ลอยมาเจอพระเอกพอดี พระเอกเลยถามฮิยะมึงเหาะมายังไงเนี่ยไม่ลืมตาเลย มึงรู้ไหมระหว่างทางมึงต้องเจอกับอะไรบ้าง
ผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ฮิยะก็บอกสัตว์ประหลาดตัวนั้นคือเผ่ามนุษย์ แต่โดนเวทมนต์ของแม่มดเลยตกอยู่ในสภาพนั้น แม่มดตนนั้นคือแม่มดแห่งความมืดดามารินัสเดอะแอปริคอตหรืออีเจสบึมนั่นเอง ครั้งหนึ่งอีเจเคยเป็นนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งดินแดนเวทมนต์ไคโรสแต่ดันใช้เวทแห่งความมืดกับมนุษย์ ซึ่งมันเป็นเวทต้องห้าม หลังจากนั้นอีเจก็ถูกผู้กล้าปราบลงได้อีเจก็เสียร่างเนื้อไปเหลือเพียงแต่จิตนึกคิด แล้วก็ถูกผนึกไว้ในแท่นวางดาบที่ผนึกฮิยะเอาไว้อีกที แต่หลังจากที่มีคนปลดปล่อยฮิยะออกมา จึงทำให้อีเจหลุดออกมาเหมือนกันฮิยะก็ขอพระเอกเนี่ยปิดจ็อบงานนี้เอง เพราะมันก็เหมือนความผิดของฮิยะที่ฮิยะไปได้ผู้กล้าหัวทองให้มันปลดผนึกฮิยะออกมา ตัดกลับมาที่องค์หญิง องค์หญิงที่กำลังจะโดนกระทิงเถื่อนเหยียบฮิยะก็ได้โผล่มาใช้เวทระเบิดใส่ไปที่เท้าของไอ้กระทิงเถื่อนทำให้กระทิงเถื่อนกระเด็นถอยหลัง แล้วร้องเสียงหลงเมียวเมียวเฮียอะไรมันคือกระทิงเว้ย เจสบึมก็บอกว่ายักษ์แห่งแสงและความมืดทำไมเธอต้องมาขวางทางฉันด้วย ยะก็ตอบว่าขัดขวางหรือเปล่าข้าไม่รู้ แต่ข้าแค่มาเก็บกวาดสิ่งที่ทำลายความสงบสุขของท่านผู้ทรงอำนาจก็เท่านั้นอีเจสบึมจึงลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วใช้เวทสายฟ้าโจมตีใส่ฮิยะ แต่ฮิยะก็ใช้มือข้างเดียวกางเวท barrier ไว้ได้ เจสบึมก็บอกนี่แกใช้มือข้างเดียวป้องกันได้งั้นเหรอฮิยะก็ตอบว่าเวทมนต์ในโลกนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เจเลยให้กระทิงเถื่อนกระโดดใส่ฮิยะตามด้วยร่ายเวทแห่งความมืดเพลิงทมิฬเสริมไปอีกทีเพื่อที่จะได้เพิ่ม damage มากขึ้นฮิยะก็ใช้เวทพายุหมุนป้องกันไว้เลยทำให้ไอ้กระทิงเถื่อนเนี่ยกระเด็นออกไปเลย อีเจจึงใช้มือทั้งสองข้างแตะไปที่พื้นจนทำให้พื้นด้านหน้าแตกออกแล้วเกิดเป็นแสงสีม่วงสาดออกมาจากใต้ดินพร้อมกับลายเวทพิภพโลกันที่หลับไหลใต้พื้นปฐพีความดำมืดอันชั่วร้ายจงตื่นขึ้น จงเปิดประตูและย้อมทุกสรรพสิ่งจากนั้นไอกระทิงเถื่อนก็ถูกย้อมไปด้วยออร่าสีม่วง จนทำให้ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นอย่างมาก และร่างกายก็เปลี่ยนไปจากเดิม แต่แล้วจู่ๆเวทของอีเจก็สลายไป พร้อมกับกระทิงเถื่อนที่ค่อยๆหดลงหดลง พระเอกกับลิศก็วิ่งมาแล้วบอกฮิยะว่า ผมมองว่าไอกระทิงยักษ์นั่นมันอันตราย เลยไล่เวทชำระล้างไปฮิยะก็กล่าวขอโทษพระเอกที่ต้องให้พระเอกเนี่ยมาจัดการเองแบบนี้ พระเอกก็บอกไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดมากฮิยะจึงขอโอกาสอีกครั้งเพื่อจัดการส่วนที่เหลือ จากนั้นฮิยะก็ทำการไล่เวทจงสลาย เจสบึมก็ค่อยๆถูกเวทมนต์ดูดกลืนกลายมาเป็นก้อนเวทภายในมือของฮิยะ แล้วฮิยะก็กลืนก้อนเวทที่ผนึกอีเจสบึมลงท้องไป จากนั้นกระทิงเถื่อนก็กลับคืนร่างเป็นผู้กล้า พร้อมกับสาวรับใช้ก็ได้กลับสู่ร่างเดิมเช่นกันลีดก็พูดว่าผู้กล้านี่ขยันสร้างเรื่องจริงๆนะ จากนั้นองค์หญิงก็เดินเข้ามาหาพระเอกแล้วถามว่าคุณคือท่านฟรีโอสินะคะ พระเอกก็ตอบใช่แล้วครับ องค์หญิงก็บอกในที่สุดก็ได้พบกันนะคะ พร้อมกับก้มตัวทักทายแบบผู้ดี ยินดีที่ได้พบค่ะ ฉันคือองค์หญิงลำดับที่หนึ่งแห่งดินแดนเวทมนต์ไคโรสนามว่าอลิซาเบธไคโรสค่ะ องค์หญิงก็บอกต่อว่าที่ท่านฟรีโอกอบกู้ดินแดนจากวิกฤตในครั้งนี้ ฉันขอขอบพระคุณจริง ๆนะคะ และขออภัยอย่างยิ่งที่พระราชาและอดีตผู้กล้าเคยเสียมารยาทไว้มากมาย พระเอกก็บอกให้องค์หญิงเงยหน้าขึ้นเถอะ แล้วพระเอกก็งงว่าทำไมถึงเรียกอดีตผู้กล้า องค์หญิงเลยตอบว่าเนื่องจากเขาประพฤติตัวมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ฉันก็เลยปลดออกจากตำแหน่งค่ะ แล้วองค์หญิงก็เข้าเรื่อง ความจริงแล้วพวกเรามาตามหาท่านฟรีโอที่เมืองนี้ค่ะ ท่านช่วยกลับมาที่ปราสาทในฐานะผู้กล้าตัวจริงได้ไหมคะ เวลานี้ผู้ที่เป็นความหวังของประชาชนหายไป การที่ได้พบท่านฟรีโอที่นี่ต้องเป็นการชี้นำของพระเจ้าแน่ๆค่ะ ขอร้องเถอะนะคะ พระเอกก็ตอบว่าขอโทษด้วยนะครับ บทบาทนั้นควรมอบให้คนที่ใช้พลังเพื่อเผ่ามนุษย์ได้โดยไม่ลังเลน่าจะดีกว่าครับ เพราะผมทำแบบนั้นไม่ได้ และผมก็เหมาะกับชีวิตในตอนนี้ที่สุดแล้ว ความปรารถนาของผมคือการได้อยู่กับภรรยาอย่างสงบสุขแค่เท่านั้นผมก็ดีใจแล้วครับ ภาพก็ตัดมาที่บ้านของพระเอกสาวๆก็บอก พวกเรามีเรื่องอยากจะปรึกษาค่ะบิเลลี่ก็บอกว่าถ้าพระเอกไม่ขัดข้องฉันอยากจะขยายที่ดิน ฉันอยากจับม้าอสูรมาเลี้ยงนะคะ เพราะงั้นก็เลยอยากได้พื้นที่กว้างๆค่ะพอซ้ำกระเสริมพื้นที่เพาะปลูกก็จะขยายใหญ่ขึ้น เราก็จะปลูกผักได้เยอะขึ้นด้วย ส่วนผักที่เก็บเกี่ยวก็จะเก็บขึ้นรถม้าอสูรที่เราเลี้ยงไว้ไงคะลีดก็บอกว่าถ้ามีพลังเท่าพระเอกก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่นึกภาพสัตว์อสูรที่เชื่องกับเผ่ามนุษย์ไม่ออกเลย เลี้ยงม้าธรรมดาไม่ดีกว่าหรอคะเบลลี่ก็บอกว่าม้าธรรมดาราคามันแพง แต่ถ้าเราปล่อยให้ม้าอสูรค่อยๆเติบโตในพื้นที่กว้างก็น่าจะเลี้ยงออกมาให้เป็นเด็กดีได้นะคะพระเอกก็รับปากจะลองเจรจากับเจ้าเมืองดูให้บิเลลี่ก็บอกว่าเรื่องเงินซื้อที่สาวๆจะจัดการเอง พระเอกก็อ้างอิงราคาจากการซื้อที่ดินในบ้านหลังนี้ แล้วคำนวณให้สาวๆดู สาวๆเห็นราคาก็พากันตกใจ เพราะว่ามันแพงมากๆ พระเอกเลยบอกว่าเพราะที่มันกว้าง และละแวกนี้ก็ไม่มีเผ่ามารมาโจมตีด้วยค่าที่ดินก็เลยยิ่งสูงขึ้น พระเอกเลยบอกเดี๋ยวจะออกเงินให้เองยังไงก็เป็นพื้นที่รอบบ้านนี้ แต่สาวๆก็ทำท่าไม่อยากจะรับน้ำใจของพระเอก พระเอกจึงเสนองาน30%เอาไหมไอสัตว์แม่งยิ่งกว่าเจ้าหนี้ขาโหดแถวบ้านกูอีกทำไม่จ่ายจะโดนมึงจับขึงแล้วดึงจุดจุดจุด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้ เดี๋ยวคลิปกูปลิว <laughs> พระเอกก็บอกให้เอาส่วน 30% มาจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมที่ดินแทน สาวๆก็พากันดีใจ โอ้โห กูเห็นอนาคตพวกมึงเลย <laughs> ขโมยพวกมึงนี่เกลี้ยงแน่ๆ ตัดมาที่สวนหน้าบ้าน พระเอกก็เสนอว่าลองหาผักที่โตยากในละแวกนี้มาปลูกดูไหม ถ้าเราใช้เวทควบคุมอุณหภูมิโดยรอบ และปรับให้เหมาะกับการปลูกผักแต่ละชนิดมันก็คงจะได้ผลดี บอสซัมก็แย้งไม่เอา แบบนั้นก็เท่ากับพึ่งเวทมนต์ของพระเอกอีกอะสิ เรื่องทำสวนให้บอสซัมจัดการเองเถอะค่ะ จากนั้นฮิยะก็แทรกขึ้นมาแล้วถ้าเป็นฉันล่ะ หากเป็นเวทของข้าผู้รับใช้นายเหนือหัวก็คงไม่มีปัญหาสินะฮิยะกับบอสซัมก็เถียงกัน บอสซัมก็จะไม่ยอมให้ใช้เวทมนต์เพราะผักจะอร่อยต้องเอาใจใส่ดูแลตามวิถีธรรมชาติไม่ใช่เอาแต่พึ่งเวทมนต์ฮิยะก็เถียงแต่สิ่งที่เรียกว่าเกษตรกรรมต้องพบเจอกับปัจจัยแทรกแซงจนเสียคุณภาพนี่คะหากเราแก้ไขได้ด้วยเวทมนต์มันก็คงดีบอสซัมก็บอกไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้สิแล้วเบลาโนก็โผล่มาขัดกลางบอสซัมกับฮิยะแล้วบอกว่าอยากเห็นเวทมนต์ที่ฮิยะจะใช้อยากรู้ว่าฮิยะจะใช้เวทมนต์แบบไหนบลอสซัมก็สงสัยทำไมเบลาโนถึงใส่ชุดนักเวทล่ะเบลาโนก็ตอบว่าจะไปโรงเรียนเวทมนต์ในเมืองโคทาวนะฉันต้องไปอบรมเป็นครูพระเอกก็ชมเลยว่าเบลาโนได้เก่งมากเบลาโนเลยตอบว่าเป็นเพราะพระเอกสอนเวทมนต์ให้ไงคะแล้วเบลาโนก็บอกอีกว่าตอนนี้ฉันกำลังศึกษาเวทมนต์อยู่แล้วเบลาโนก็หันไปถามบลอสซัมว่าไม่ได้หรอคะพระเอกเลยเสนอให้ลองใช้เวทมนต์ปลูกสักแปลงหนึ่งบลอสซัมเลยยอมตกลงตกเย็นพระเอกกับลีดก็มายืนคุยกันที่หน้าบ้านพระเอกก็หยิบแหวนออกมาให้ลีดแล้วบอกว่าพอดีผมไปเจอหินที่สวยมากมาเลยนำมาทำแหวนให้ลีดนะถือว่าเป็นแหวนแต่งงานของเราไงแล้วพระเอกก็โชว์ให้ดูว่าพระเอกก็สวมเหมือนกันจากนั้นพระเอกก็สวมแหวนให้ลีดแล้วทั้งสองก็เข้าบ้านไปทำลูกกัน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มึงจะทำลูกกันอย่างเดียวเลยภาพก็ตัดไปที่ห้องขังที่ผู้กล้าผมทองกับสาวรับใช้โดนจองจำอยู่
เปิดมาที่พิธีแต่งงานบาริลอสซ่าที่ฝันว่าตัวเองกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับโกซานอยู่จนมาถึงฉากที่จะโดนโกซานจูบบาริลอสซ่าจึงโวยวายแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากนั้นก็โวยวายต่อว่าไม่เอาตัดมาตอนเช้าที่ห้องอาหารลีดกับบาริลอสซ่าก็กำลังช่วยกันทำอาหารอยู่ลีดก็สังเกตเห็นบาริลอสซ่าทำไมหน้าดูซีดๆจังบาริลอสซ่าก็ตอบว่านอนไม่ค่อยหลับนะช่วงนี้ฝันร้ายบ่อยลีดก็บอกว่าเธอเป็นไข้ใจหรือเปล่าสำหรับเผ่าเขี้ยวหมาป่ามันคือความปรารถนาของคนผู้นั้นหากรักไม่สมหวังก็จะมาปรากฏตัวในฝันแล้วแก๊งสาวๆก็พากันถามบาริลอสซ่าว่าเธอมีความรักจริงๆหรอผู้ชายคนนั้นเป็นใครหรือว่าจะเป็นจอมมารกันแน่พอพักหลังคุณจอมมารก็มาหาบาริลอสซ่าบ่อยด้วยสิบาริลอสซ่าก็พยายามบ่ายเบี่ยงว่าจอมมารมาหาพระเอกต่างหากบลอสซัมก็แย้งว่าแต่ตอนที่บาริลอสซ่าไม่อยู่จอมมารก็รีบกลับเลยนะบาริลอสซ่าก็แย้งอีกไม่ใช่สักน้อยเขาคงไม่พอใจที่ฉันหันดาบใส่เขาต่างหากถ้าฉันเปิดช่องโหว่เมื่อไหร่เขาคงฆ่าฉันแน่บลอสซัมก็แซวว่าไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยอย่างบาริลอสซ่านะคงกระดิกนิ้วเรียกจอมมารได้ง่ายเหมือนพระเอกกับริทไงล่ะถ้าข้ามกำแพงเผ่าพันธุ์ได้ก็อาจใกล้ชิดกันมากขึ้นนะลีดก็บอกว่าฉันกับสามีน่ะไม่ใช่แค่ใกล้ชิดกันนะแต่ love ๆกันเลยแหละฮิยะก็ถามลีดว่ารักพระเอกที่ตรงไหนลีดจึงตอบว่าถ้าจะให้พูดก็คงเป็นความใจอ่อนละมั้งแต่เผ่าเขี้ยวหมาป่าจะเลือกคู่ครองด้วยการต่อสู้หากเผยช่องโหว่เมื่อไหร่ก็จบกันแต่พระเอกมีช่องโหว่เต็มไปหมดเลยตอนแรกก็คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแต่อยู่ไปอยู่มาพอรู้ตัวอีกทีก็หลงรักพระเอกจนโดนหัวปักเข้าไปแล้ว <laughs> อะไรปักปักวะ <laughs> หลงจนหัวปักหัวปั๊มเว้ยแล้วพระเอกก็โผล่มาทำหน้าแดงใส่แก๊งสาวๆแต่แล้วระบบของพระเอกก็แจ้งเตือนมีเผ่ามารเข้าใกล้เวทที่พระเอกไล่ป้องกันไว้ในเมืองพระเอกก็บอกว่าเหมือนตอนนี้เวทป้องกันจะยังไม่ถูกทำลายแต่คอยจับตาดูสถานการณ์สักพักดีกว่า แล้วภาพก็ตัดมาให้คนดูเห็นมีเผ่ามารตนหนึ่งกำลังยืนมองเมืองอยู่ทางชายป่าตัดไปที่วังไคโรสเท่าคนรับใช้ของราชาองค์กรก็รายงานกับองค์หญิงว่าเงินที่พระเอกบริจาคเพื่อให้องค์หญิงนำไปฟื้นฟูเมืองเมื่อวันก่อนส่วนใหญ่เป็นเหรียญทองจากปราสาททั้งนั้นองค์หญิงก็บอกว่าเหรียญทองจากวังไม่น่าจะมีการนำไปใช้จ่ายหมุนเวียนนี่นะงั้นทำไมพระเอกถึงมีมันได้แต่เท่าก็ตอบว่าอันที่จริงไม่นานมานี้มีผู้ที่ได้รับเหรียญทองนี้ไปเด็กหนุ่มคนนั้นมีนามว่าบานาซาคนที่กลับโลกเดิมไม่ได้คนที่เราอัญเชิญมาเป็นตัวเลือกผู้กล้าและพวกเราก็เนรเทศเขาไปป่าเดลาบาซาช่วงสาระบานาซาเป็นชื่อเดิมของพระเอกในตอนที่ถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ครั้งแรกหลังจากถูกเนรเทศพระเอกจึงเปลี่ยนรูปลักษณ์และเปลี่ยนชื่อเป็นฟรีโอต่อมาตาเทาก็บอกอีกว่าบานาซากับท่านฟรีโอเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวกันองค์หญิงก็คิดแบบนี้ท่านฟรีโอก็คงไม่มีทางยอมรับตำแหน่งผู้กล้าหรอกแต่หากนั่นคือเรื่องจริงคงต้องเริ่มจากการขอโทษและวิงวอนให้ท่านฟรีโอยกโทษให้จากนั้นทหารก็เข้ามารายงานองค์หญิงผู้กล้าหัวทองกับสาวรับใช้แหกคุกหนีไปแล้วครับองค์หญิงจึงสั่งให้ทหารไปขอความร่วมมือกับกองกำลังอิสระและนักผจญภัยทุกพื้นที่ให้ทำการเสาะหาผู้กล้าเดี๋ยวนี้ตัดมาที่ป่าทหารก็พากันค้นหาผู้กล้าหัวทองกับสาวรับใช้แต่ทั้งคู่ก็แอบได้เนียนจนพวกทหารหากันไม่เจอคนรับใช้ก็บอกว่าตั้งแต่ออกจากคุกมาก็หนีมาตลอดเลยผู้กล้าก็หัวเสียเลยแล้วบอกทั้งหมดคือความผิดของยักษ์กระจอกนั่นแท้ๆแบบนี้ก็ไม่ต่างจากอาชญากรเลยสาวรับใช้ก็บอกพวกเราเป็นอาชญากรแหกคุกและลักขโมยไปโดยสมบูรณ์แบบแล้วค่ะเพราะท่านผู้กล้าขโมยถุงเวทมนต์มาด้วยไงคะไอ้ผู้กล้าก็บอกนี่ไม่ใช่การขโมยนะแต่แค่เอารางวัลที่สมควรเป็นของฉันมาก็เท่านั้นเดิมทีถ้าผู้กล้าทำงานสำเร็จก็จะได้เงินรางวัลก้อนโตนี่ฉันแค่หยิบถุงเวทมนต์มาใบเดียวเองจากนั้นไอ้ผู้กล้าก็เช็คถุงเวทมนต์ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างภายในถุงเวทมีถุงน้ำไร้จำกัดกับกล่องสมบัติใบหนึ่งผู้กล้าเลยหยิบกล่องสมบัติออกมาเปิดดูด้านในกล่องคือพลั่วขุดดินดิวบูโดเซอร์แต่แล้วทหารก็ได้ยินเสียงผู้กล้าจึงพากันวิ่งมาดูแต่ก็ไม่พบตัวผู้กล้าเลยพบเพียงหลุมที่ลึกลงไปใต้ดินจนมองไม่เห็นก้นหลุมพวกทหารจึงพากันกลับไปเดี๋ยวพวกมึงไม่สงสัยกันบ้างเหรอทำไมมีหลุมอยู่แถวนี้ <laughs> เป็นกูเนี่ยเอาน้ำเทให้เต็มแมกแล้วเนี่ย ตัดภาพมาที่วังจอมมารจอมมารโกซานก็ถามอีเจ๊แมวยังตามหาพระเอกไม่เจออีกหรออีเจ๊แมวก็บอกเราระดมทุกหน่วยข่าวกรองให้ออกตามหาทุกพื้นที่แล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววเขาอาจจะออกจากดินแดนนี้ไปแล้วก็ได้นะคะโกซานก็พูดว่าถึงพลังของพระเอกจะแข็งแกร่งแต่เวทเคลื่อนย้ายใช้ได้แค่ในพื้นที่ที่เคยไปพระเอกที่เพิ่งถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ได้ไม่นานคงไม่เคยออกนอกดินแดนหรอกอีเจ๊แมวก็ทำท่าไม่พอใจแล้วบอกว่าการที่พวกเราให้ทัพจอมมารหยุดบุกโจมตีแล้วมุ่งเน้นไปที่การตามหาชายคนนั้นฉันว่าไม่น่าใช่ความคิดที่ดีนะคะแม้ว่าผลของเวทชำระล้างจะยังอยู่แต่หากเราส่งเหล่าทัพอสูรเข้าไปโจมตีพื้นที่โดยรอบก็จะเต็มไปด้วยอนุเวทจากสัตว์อสูรทัพจอมมารก็จะเริ่มบุกได้อีกครั้งถ้าเราใช้โอกาสนี้ระดมทัพทั้งหมดเข้าไปโจมตีจะต้องยึดปราสาทของไคโรสได้แน่ หากความปรารถนาอันแรงกล้าของเผ่ามารก็จะเป็นโกซานก็ลุกขึ้นยืนทันทีพร้อมกับพูดว่าเจ้าลืมไปแล้วเหรอชายคนนั้นไร้เวทชำระล้างได้ด้วยตัวคนเดียวนะแม้จะพยายามเสียสละเหล่าสัตว์อสูรไปแต่ชายที่ชื่อฟรีโอก็ชำระล้างได้ในทันทีอยู่ดีจงตามหาชายคนนั้นก่อนเป็นอันดับแรกอีเจแมวก็แย้งอีกว่าแต่เราแทบจะระงับผู้ต่อต้านเจตนารมณ์ของท่านจอมมารไม่ได้แล้วนะคะโกซานจึงเดินเข้าไปหาอีเจแมวแล้วพูดว่าลำบากมามากเลยสินะอูริมินัสแต่เราไม่อาจบิดพลิ้วเจตนารมณ์ของตนเองได้เราไม่คิดว่าจะต้องเสียสละพวกพ้องจำนวนมากเพียงเพื่อจะได้ปกครองเผ่ามนุษย์หรอกนะแต่แล้วด้านนอกห้องก็มีมารสาวตนหนึ่งกำลังแอบฟังบทสนทนานี้อยู่จากนั้นมารสาวก็นำเรื่องที่แอบฟังมาไปฟ้องกับน้องชายโกซานน้องชายโกซานมีชื่อว่ายุยกาดยุยกาดก็โวยวายหาว่าโกซานเนี่ยบ้าไปแล้วนอกจากจะไม่ยอมบุกโจมตีต่อแล้วยังไปทับทามเผ่ามนุษย์ให้เข้าร่วมทัพจอมมารอีกไม่เข้าใจเลยสักนิดมารสาวก็แจ้งว่าเผ่ามนุษย์ผู้นั้นครอบครองพลังที่เทียบเท่ากับผู้กล้ายุยกาดก็โมโหหนักกว่าเดิมพร้อมกับกระทืบเท้าจนทำให้มารสาวล้มลงแล้วร้อง
โอ้เสียงดีจื้อ
ยุยกาดก็โมโหและบอกว่าจะผู้กล้าหรืออะไรก็ช่างแค่กำจัดมันให้สิ้นซากก็พอทำไมต้องลงทุนไปผูกมิตรด้วยพร้อมกับเกลี้ยวกล่อมทุบมือใส่ที่พักแขนจนที่พักแขนแตกกระเด็นไปโดนมารสาวยุยกาดก็บอกอีกว่าต้องไล่บี้ให้สุดกำลังถึงจะเหมาะกับการเป็นจอมมารข้าคงเมินเฉยไม่ได้แล้วข้าจะชิงบัลลังก์จอมมารจากท่านพี่และบุกโจมตีไคโรสในฐานะจอมมารที่แท้จริงนับจากนี้ไปคือยุคสมัยของข้าผู้นี้ตัดภาพมาที่ตลาดพระเอกก็เก็บของที่ซื้อเข้าถุงเวทมนต์เสร็จพอดีแต่ยังพอมีเวลาเหลือพระเอกเลยชวนลิศไปกินข้าวระหว่างทางที่พระเอกกับลิศเดินไปร้านอาหารก็เห็นป้ายร้านขายของชำฮาดีกำลังถูกถอดเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ชื่อร้านว่าอะไรนะฮาดีใช่ไหมถ้างั้นกูฮ่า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 ให้หน่อยนึง <laughs> มุกเหี้ยอะไรของแอดวันนี้ <laughs> ข้ามข้ามเอ้าอย่าไปท้อไปกันต่อ <laughs> พระเอกก็เดินเข้าไปหาคุณยายฮาดีเรียกคุณยายพอเดี๋ยวพวกมึงล้อกู พระเอกก็ถามคุณยายว่าปิดร้านแล้วเหรอคุณยายก็บอกว่ามึงไม่เห็นหรือไงว่ามันไม่ได้เปิดยายก็บอกช่วงที่ทัพจอมมารบุกโจมตีคู่ค้าก็ได้รับความเสียหายจากทัพจอมมารเส้นทางขนส่งก็พังไม่เหลือซากฉันก็ไม่มีปัญญาไปหาคู่ค้าใหม่มันคงถึงเวลาแล้วจากนั้นพระเอกกับลิศก็เดินออกมาพอพระเอกกับลิศมาถึงหน้าร้านอาหารบาริลอซ่าก็วิ่งมาหาแล้วถามทั้งคู่จะไปทานข้าวกันใช่ไหมงั้นให้ฉันเป็นคนเลี้ยงเองนะเพราะว่าแรงนักผจญภัยของฉันเพิ่มขึ้นมา1ขั้นก็เลยได้ค่าตอบแทนมากขึ้นค่ะแต่แล้วฮิยะก็เหาะมาหาพระเอกเพราะได้กลิ่นอายพลังเวทมหาศาลกำลังใกล้เข้ามาฮิยะก็บอกให้พระเอกเนี่ยหลบไปพร้อมกับเตรียมร่ายเวทแต่ลิศก็ออกมาขวางไว้และบอกให้ฮิยะหยุดก่อนจากนั้นก็ปรากฏเป็นจอมมารโกสารเดินเข้ามาทักทายพระเอกตัดมาในร้านอาหารระหว่างมื้ออาหารโกสารก็บอกว่ามีรายงานจากหน่วยข่าวกรองของทัพจอมมารว่าเมืองนี้มีกลิ่นอายเวทมนต์แปลกไป ก็เลยลองแวะมาดูนะแล้วก็ได้มาเจอกับนายเข้ากะไว้แล้วว่าต้องเป็นนายดีใจจริงๆแล้วโกซานก็หันไปหาบาริลอซ่าพร้อมกับพูดว่าเราอยากลองพูดคุยกับท่านอย่างจริงจังสักครั้งบาริลอซ่าก็คิดในใจหรือที่เราฝันเห็นช่วงนี้จะเป็นฝันบอกเหตุกันแน่แล้วอาหารก็มาเสิร์ฟโกซานก็ว่าอาหารของมนุษย์นี่น่ากินจริงๆเราเคยเข้าร้านแบบนี้ในตอนที่มาสอดแนมพระเอกก็ถามโกซานว่าสนใจวัฒนธรรมของเผ่ามนุษย์สินะครับโกซานก็ตอบเพราะความเฟื่องฟูทางวัฒนธรรมและการทหารถือเป็นสองสิ่งที่สอดคล้องกันบาริลอซ่าจึงสวนขึ้นมาว่าครั้งนี้ก็เป็นการสอดแนมศัตรูหรอคะโกซานก็ตอบว่าเราจะมาชวนพระเอกเพราะงั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้บาริลอซ่าก็พูดอีกว่าคุณนะทั้งที่รู้ความเป็นอยู่ของพวกเราก็ยังเข้ามาเหยียบย่ำอีกงั้นหรอโกซานก็ตอบว่าใช่แล้วบาริลอซ่าถึงกับหัวเสียทันทีที่ได้ฟังคำตอบโกซานก็บอกต่อว่าก็เหยียบย่ำกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแม้เผ่ามนุษย์จะมองตัวตนของเผ่ามารว่าเป็นภัยร้ายแต่ก็ใช่ว่าเราต้องยอมไม่ถูกเผ่ามนุษย์ข่มเหงพระเอกจึงแจ้งว่าพวกเราอาศัยอยู่กับลิศก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะแต่ภัยร้ายที่ว่าคืออะไรเฮียจึงอธิบายให้ฟังความต่างสุดขั้วของเผ่ามนุษย์และเผ่ามารคือการมีอยู่ของอนุเวทที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายหากมีเผ่ามารหรืออสูรที่ควบคุมอนุเวทได้ก็ยอมมีพวกที่ควบคุมไม่ได้เช่นกันพวกที่ควบคุมไม่ได้ก็จะระบายอนุเวทออกมาเล็กน้อยหากสะสมมากๆก็จะเกิดการปนเปื้อนซึ่งเป็นอันตรายต่อเผ่ามนุษย์ค่ะพระเอกก็ทำสีหน้ากังวลเพราะที่บ้านมีสัตว์อสูรอยู่ลีที่สังเกตเห็นจึงบอกว่าหมีควายชาแบกับม้าอสูรที่บ้านก็สามารถควบคุมอนุเวทได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะโกซานก็เสริมว่าแถมยังมีเผ่ามารเลือดร้อนที่คิดว่าการใช้อำนาจคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เยอะด้วยเอะอะก็จะสู้อย่างเดียวจากนั้นโกซานก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดว่าเราทำบรรยากาศเสียหมดแล้วสินะที่เหลือก็ขอให้ทุกคนสนุกกันต่อแล้วกันแล้วก็หันมาบอกแล้วเจอกันตัดมาระหว่างทางกลับบ้านพระเอกก็คิดในใจเราถูกพามายังโลกนี้ที่คิดว่าไม่แบ่งแยกเรื่องของอมนุษย์ก็เลยรู้สึกสบายใจแต่เผ่ามารกับเผ่ามนุษย์กลับกันแล้วสูงยิ่งกว่าโลกเก่าซะอีกกำแพงเผ่าพันธุ์เนี่ยแล้วพระเอกก็วิ่งเข้าไปกอดลิศแล้วพระเอกก็ขอกอดลิศอยู่แบบนั้นสักพักตัดไปที่หลุมที่ผู้กล้าลงไปซ่อนสาวรับใช้และผู้กล้าก็พยายามปีนกลับขึ้นมาพอสาวรับใช้ถึงปากหลุมก็เอาโอ้โหนมพาขึ้นมาก่อนเลย <laughs> สาวรับใช้ของผู้กล้าก็เครื่องเทอร์โบเจ็ตเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สาวรับใช้ก็ค้างอยู่ท่านั้นผู้กล้าก็ถามทำไมไม่ขึ้นไปล่ะแล้วไอ้ผู้กล้าก็หันขึ้นไปมองว่าทำไมยังไม่ปีนออกไปอีกแต่แล้วก็เห็นก้นอันอวบอิ่มสะบึมเด้งของสาวรับใช้จนผู้กล้าเผลอใจปล่อยมือแล้วก็ตกลงไปในหลุมอีกครั้งและแล้ว EP 8 ก็ตัดจบลงตรงนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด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 ให้หมดด้วยนะครับขอบคุณครับ